ป๋าครับ ในฐานะที่เรากำลังคุยกันเรื่องบ้านเมือง
ครับ
ผู้ชายอายุเจ็ดสิบเอ็ดคนนี้ที่ดูเหมือนไม่เคยสนใจเรื่องบ้านเมืองเลยผมถามจริงๆนะ
มันก็จริง
ดูเหมือนป๋าจะรู้จักระบบงบประมาณของประเทศไทยมากกว่าเด็กที่ออกมาตะเวงเย้ยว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 อีกจริงไหม
มันก็ว่ามันไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งป๋าก็ ตั้งใจฟังมั่งบางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจอะเพราะว่า
อ่า
ความรู้ป๋ามันแค่ป สี่ แล้วก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้
อ่ะเอาอย่างเมื่อคืนก็ได้เรือดำน้ำป๋านี่สอนมวยเลยวะเฮ้ยงบประมาณมันก็ส่วนงบประมาณมึงจะเอามารวมกับโควิดได้ยังไงมันเป็นคนละก้อนกันนี่คือการศึกษาแล้วก็ติดตามข่าวมากกว่า
ถูกต้องครับเพราะว่า
อืม
มันแน่นอนของพวกนี้ถึงเราจะอะไรหมายความว่ามึงโควิดเยอะเฮ้ยมึงหยุดหยุดซื้อเรือดำน้ำก่อนเอาเงินนี้มาซื้อตรงนี้ก่อน มันไม่ใช่ไงมันคนละเรื่องกันไอ้ไอ้นี่งบประมาณเขาเขามีของเขาอยู่แล้วไอ้งบประมาณกลาโหมงบงบประมาณอะไรกันแล้วแต่เนี่ย
อ่า ฮะ อืม
เขามีของเขาอยู่แล้ว
ฮะ
ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่ตรงที่เราต้องมาพัฒนาเองอาจจะไปกู้เขามั่งทำไม่พอไม่พอจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า อืม อ่า
เขาไม่ว่าหรอกกู้เนี่ยกู้มาแล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ยเขาไม่ว่า
อืม อ่า
ไม่ใช่กู้มาแล้วหายเงี้ยเนี่ยเขาไม่ชอบไง
ฮะ อืม
อ่าสมมติว่าบ้านเมืองเขาเดือดร้อนต้องกู้ก็ต้องกู้เป็นไรไปล่ะ
อืม อืม
แค่นั้นเองให้คนเขาในในประเทศของเรามีความสุขแล้วกันพอแล้ว
ฮะ
ได้ได้กินได้อิ่มพอแล้ว
ครับ ป๋าสงสัยไหมว่าทำไมมึงถึงจงเกียรติจงชังไอเรือดำน้ำนักพูดนักพูดนะที่โครงการที่ทำบ้านเมืองชิบหายอย่างจำนำข้าวทำไมไม่พูดสักคำป๋าเคยสงสัยไหม
ใช่ไหม ภูเขาทองทั้งลูกเอ้ยเขาพระวิหารทั้งลูก
อืม
ตอนมันอยู่อ่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่ย้อนกลับไปเลยนะเขาพระวิหารทั้งลูกเลยนะ
ตอนมันอยู่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
อ่า
ลดค่าเงินบาท
อืม
ตั้งแต่สมัยชวลิต
อ่า
ผมดูมาตั้งแต่จำลองมาแล้ว
อ่า
คนนี้เข้ามาในวงการเนี่ยตั้งแต่นั้นมาเละมาตลอด
ไอคนที่คิดจำนำข้าว
ทั้งทั้งทั้งสองคน
<laughs> ที่ตอนนี้ไปไม่อยู่แล้วอะนะ
แม่งคิด ใช่
อ่า
ผมถึงบอกขอร้องให้มึงหยุดสักทีเถอะเพราะว่าขอให้บ้านเมืองเข้าไปได้ได้สบายๆพอแล้วไม่จำเป็นอย่ายุ่งมากดีกว่าปัญหาเยอะเพราะผมไงเรารู้นิสัยมึงแล้วมึงพูดอะไรกูรู้หมดอะ
อ่า
มึงมาพูดแค่อย่างเงี้ยกูเคยเคยฟังมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวกูแก้รถติดหกเดือนนะรับรองหายอะไรเงี้ยมึงอย่ามาพูดไอ้ พอแล้วอ่ะกูกูเบื่อแล้วมึงแล้วแล้วไม่ต้องเข้ามาอีกแล้ว
อืม
มึงตายข้างนอกแล้วก็ดีแล้วล่ะเออคือพอแล้วเขา มึงอย่ามาสร้างอะไรที่ประเทศไทยของเรามันจะแย่ลงไปอีกอ่ะผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับ ใครที่ดูถูกป๋าเทพว่าไม่รู้เรื่องการเมืองคิดใหม่นะครับทั้งหมดนี้ที่พูดมานี่เรื่องราวเกิดขึ้นมายี่สิบปีแล้วนะครับไอ้หกเดือนแก้รถติดได้เนี่ยนะ